และนี่นะคะก็อยู่ที่ฮงแดมุนนะคะ เรากำลังมาดูเต็นท์ แบบที่เราเห็นในซีรีส์กันนะคะ ที่เขาจะกินกับดื่มในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็รู้สึกว่า บรรดาร้านรวงต่างๆนะคะ ก็จะมี อาหารมากมาย มีเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นทั้งเบียร์แล้วก็ที่เป็นโซจูนะคะ ที่เราเข้าไป ยังไม่ได้เข้าไปในร้านนะคะ แต่ว่าบรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างจะแบบเหมือน เต็นท์ที่เราเห็นในซีรีส์กันนะคะ อากาศหนาวๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในกันค่ะ และตอนนี้นะคะ เรากำลังจะพาเข้าไปในเต็นท์แล้ว มาดูเมนูกันก่อน เมนูหลากหลายมากเลย แต่ว่าที่เราจะกินเราอยากจะกินปลาหมึกที่มันเป็นแบบว่ายังไม่ตายอะค่ะ เรามาดูบรรยากาศในร้านกัน น่ากินมากเลย
어서 오세요.
มีใครถ่ายคลิปยัง
นี่พี่ถ่ายอยู่
โอเค
กระเป๋าตังค์หาย
นี่คือการฆาตกรรมสด
คือแบบปลาหมึกหนีตายอ่ะ
ตามมาถ่ายอย่างไม่หยุดยั้ง
เดี๋ยว
เอาไหนเผ็ดเผ็ดนะ เยอะๆเยอะๆ
เยอะๆเยอะๆเยอะ
เยอะๆเดี๋ยวเอาโซจูตกนะ
กินไปกินไป กินเลย เป็นไงบ้าง
เคี้ยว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 
อร่อยอร่อยอร่อย
โซจูตามโซจูตามทำท่าก็ได้ทำท่าทำท่า เออยกกระดกหน่อยกระดกหน่อยกระดกหน่อยเอาแต่ปากเอาแต่ปากไม่ต้องกินโอเคโอเค
มีผู้กำกับสิ
อ่ะพี่ว่านพี่ว่าน
อ่ะ
ไม่จิ้มน้ำจิ้ม
ไหนๆก็ไหนๆละ
เฮ้ยสุดว่ะ
เดี๋ยวนี้ที่ถ่ายพี่ปีหน่อย
โอเคไปเลย
เยอะเอ้ยกูทำใจยากเหลือเกิน
พี่กินไปเลยค่ะไม่รู้สึกแล้ว
จริงเหรอ
อืม
ก็
ไม่ดิ้นด้วย
มันคิดไม่ได้ไง
เอามืออ่ะ มือ
แรงไปลูก
มันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ ดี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 
ไม่เป็นไรนะ
ยากกว่า
ดี
เอ้ยมันยากอ่ะ
ว่านคำที่สองละ เฮ้ยคีบยากจริงว่ะ
เฮ้ยเหมือนเล่นเกมแข่งคีบอ่ะเป็นไงบ้างคะพี่ว่าน
น้ำจิ้มอร่อยไหมน้ำจิ้มอร่อยไหม
ได้ค่ะได้น้ำจิ้มได้อยู่
หวานดีค่ะ
เอานะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เข้าปากไม่รู้สึกอะไรเลยเคี้ยวเลย
ไม่กล้ากินอ่ะ
จริงไม่รู้สึก
สดอร่อย
ไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
หรอ
เหมือนกินปลาดิบธรรมดา
อ๋อโอเค
อืม
เออ อร่อยดีนะ
กินโซจูตามแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องบอกก่อนนะว่าไกด์สอนมา
ไกด์สอนมาให้ทำไงเมเม่ ไหนไหนลองเดี๋ยวลองกิน